เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 18 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงเมื่อต้องจับตาให้ดีเมื่อมาดามแป้งนายกทีมชาติไทยได้โพสต์ปริศนาทัพช้างศึกทีมชาติไทยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ในครั้งนี้ก็เป็นได้ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยโพสต์ปริศนาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่หรือไม่ทำเอาแฟนบอลไทยต่างจับตากันยกใหญ่เลยนะฮะเมื่อมาดามแป้งอาจจะมีเซอร์ไพรส์แข้งหน้าใหม่ทีมชาติไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่ ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีการประกาศรายชื่อชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้และมีสิทธิ์แฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นแข้งใหม่ import จากยุโรปในครั้งนี้แคปชั่นระบุว่าใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิมีคิวทำศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 3 และก็นัดที่ 4 ช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมพบกับไชนีสไทเปแบบไปและก็กลับในวันที่ 9 ถึง 14 ตุลาคมโดยจะมีการแจ้งรายละเอียดในครั้งนี้ให้ทราบกันอีกครั้งในภายหลังจะเป็นต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อโอกาสในการเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับนะผมเป็นว่างานนี้มาดามแป้งบอกว่าใจเย็นๆเพราะฉะนั้นเราก็จะใจเย็นแบบไหนไม่รู้นะฮะเพราะว่าอยากรู้เหลือเกินว่ามาดามแป้งนั้นนำใครเข้ามาใช่จูดสุนซับเบลหรือไม่ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยนักเตะไทยและก็มาดามแป้งกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้จะยะโฮดารุนทักซิมร้องหนักจะเอาศุภณัฏฐ์วิธีเดียวที่สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้โดยควันหลงหลังศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียนศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยมีส่วนสำคัญกับ2ประตูในการยิงไป1และก็แอสซิสต์ไปอีก1พาบุรีรัมย์นะครับทีมตัวแทนจากประเทศไทยพลิกนรกแซงดับยะโฮดารุนทักซิมทีมยักษ์ใหญ่มาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมัน 2-1 โดยประเดิมชัยชนะแรกในการแข่งขัน AFC Champions League Elite ในฤดูกาล 2025 ล่าสุดนั้นกลายเป็นกระแสหนักแฟนบอลมาเลเซียต่างเรียกร้องให้ยะโฮดารุนทักซิมคว้าตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตามาร่วมทีมพร้อมกับมองว่านี่คือหนทางเดียวที่ยะโฮจะเอาชนะบุรีรัมย์ในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ ความคิดเห็นของแฟนๆมาเลเซียที่ว่าจะเอาศุภณัฏฐ์ไปร่วมทีมนั้นคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเราต้องยอมรับศุภณัฏฐ์เนี่ยคือฝันร้ายของยะโฮจริงๆคอมเมนต์ต่อมาถ้ายะโฮอยากชนะวิธีเดียวคือการซื้อศุภณัฏฐ์เหมือนตาเข้ามาอยู่ในทีมซะคอมเมนต์ต่อมาศุภณัฏฐ์คือราชาลูกหนังอาเซียนอย่างแท้จริงณเวลานี้คอมเมนต์ต่อมาอาริฟไอมานเก่งแต่ว่าศุภณัฏฐ์เล่นได้คงเส้นคงวามากกว่าและก็อันตรายมากกว่านะคอมเมนต์ต่อมาการเจอกันระหว่างยะโฮกับบุรีรัมย์กลายเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ของอาเซียนไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาฉันไม่อยากจะเชื่อนะว่าเรานั้นมีโอกาสมากมายแต่ต้องแพ้เพราะนักเตะไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาศุภณัฏฐ์สมควรจะไปเล่นเจลีกเขาเก่งเกินกว่าจะอยู่แค่อาเซียนแล้วคอมเมนต์ต่อมาถ้ายะโฮเดินทักซิมคว้าตัวศุภณัฏฐ์มาได้เราจะครองอาเซียนได้อย่างแน่นอนนะคอมเมนต์ต่อมาบุรีรัมย์ชนะเพราะมีศุภณัฏฐ์ถ้าไม่มีเขาก็ทีมธรรมดานะ คอมเมนต์ต่อมาทุกครั้งที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตาได้จับบอลฉันรู้สึกมั่นใจยังไงไม่รู้คอมเมนต์ต่อมาทำไมเราไม่พยายามซื้อตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตาตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลแล้วคอมเมนต์ต่อมาศุภณัฏฐ์ดีกว่ากองหน้าคนไหนที่ยะฮูมีอยู่ตอนนี้ซะอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาแม้ว่าเราจะแพ้แต่ฉันขอเคารพศุภณัฏฐ์จากใจจริงเขาคือดาวเด่นของอาเซียนของแท้คอมเมนต์ต่อมาถ้าศุภณัฏฐ์มาเป็นผู้เล่นของยะโฮดารุนทักซิมเราจะไปได้ไกลในศึก ACL ในครั้งนี้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาถ้าบุรีรัมย์ไม่มีศุภณัฏฐ์ยะโฮดารุนทักซิมเอาชนะได้แบบสบายๆในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ว่ายะโฮดารุนทักซิมนั้นจะสามารถมีโอกาสได้การซื้อตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปร่วมทีมได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุรชัยเซดีนเผยความพร้อมของ BG ก่อนจะดวลกับโปฮังสตีลเลอร์ โดยงานนี้สุรชัยจตุรพัฒน์พงษ์และก็เซดีน NGIJ ร่วมแถลงข่าวก่อนเกม BG ปทุมจะเปิดรังรับการมาเยือนของโปฮังสตีลเลอร์ทีมจากลีกเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก2รอบแบ่งกลุ่มสาย H นัดแรกในค่ำคืนวันนี้โดยก่อนเกมโค้ชง้วนได้เปิดเผยบอกว่าเกมนี้ก็เป็นเกมแรกในศึก ACL 2 และก็เป็นปีที่เรานั้นได้มาเล่นฟุตบอลในระดับเอเชียเรามองว่าการเตรียมทีมค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วในปีนี้เกมแรกที่จะเจอกับโปฮังก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญเป็นอย่างมากเพราะเรานั้นได้เล่นกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของเราเพราะฉะนั้นแล้วเกมกับโปฮังเองถ้าเรามีแต้มได้โอกาสเข้ารอบต่อไปของเรานั้นก็ค่อนข้างจะมีสูงเราเพิ่งจะลงเล่นในเกมลีกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการเยือนอุตรนี FC การกลับมาเล่นในบ้านในวันพรุ่งนี้ถือเป็นจังหวะและก็ timing ที่ดีเพราะเกมที่แล้วเราชนะมาซึ่งเกมนี้เราก็ต้องเล่นแบบที่ระมัดระวังให้ดีและนักกีฬาเองก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพราะว่าเรานั้นเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือเสียงเชียร์จากแฟนบอลในครั้งนี้ตัวนักกีฬาเองก็ต้องมีความมุ่งมั่นด้วยในครั้งนี้ในการเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าด้วยเราอันนี้ต้องยอมรับครับโค้ชง้วนได้กล่าวปิดท้ายโดยสำหรับด้านของฝั่งเซดีน เอ็นดีอาเย่กองหลังชาวเซเนกัลฝรั่งเศสของ BG เผยบอกว่าเราได้ศึกษาแผนการเล่นของโปฮังมาเป็นอย่างดีได้ดูวิธีวิดีโอทุกอย่างแล้ววันพรุ่งนี้จะได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เราทุ่มเทในการฝึกซ้อมทั้งหมดจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ได้หรือไม่ด้านประสบการณ์ของผมเกมนี้ถือว่าเป็นเกม ACL2 ครั้งแรกของผมกับ BG ผมจะนำประสบการณ์ที่ผ่านมาในการเล่นในลีกยุโรปเข้ามาช่วยทีมในแมตช์นี้และก็หวังว่าจะดึงศักยภาพของตนเองออกมาได้เนื่องจากว่าฤดูกาลที่แล้วผมมีอาการบาดเจ็บซะส่วนใหญ่ฤดูกาลนี้ก็หวังว่าจะทำผลงานให้กับแฟนบอลทุกคนได้ชื่นชมนะ โดยจากการที่ผมได้ดูวิดีโอและการเล่นของทีมโปฮังฟุตบอลเกาหลีใต้จะมีความดุดันในเรื่องของการวิ่งเพรสชิ่งซึ่งเราก็ได้เตรียมการรับมือได้แล้วเป็นอย่างดีสำหรับแมตช์วันพรุ่งนี้เซดินได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของ BG ปทุมนั้นจะเปิดตารางโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้ในศึก ACL2 2025 รอบแบ่งกลุ่มสาย H นัดแรกวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายนเวลา 19:15 น.ณ สนามปทุมธานีสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport นะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทางด้านของสโมสรตัวแทนจากไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้นิวเอเชริสเผยหลังโชว์เซฟช่วยบุรีรัมย์ชนะยะโฮไป 2-1 ซึ่งงานนี้นิวเอเชริสนายด่านของฝั่งบุรีรัมย์ได้กล่าวหลังจากที่เฝ้าเสาช่วยต้นสังกัดเปิดรังแซงชนะยะโฮโดนทักษิณไป 2-1 นัดแรกเมื่อศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite 2025 รอบลีกสเตจเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทวันชาวฟิลิปปินส์อังกฤษในวัย 35 ปีโชว์ซูเปอร์เซฟในเกมนี้ 5 ครั้งจากลูกยิงเข้ากรอบทั้งหมด 6 ครั้งของยะโฮดารุทักซิมส่งผลให้ทัพปราสาทสายฟ้าเก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จหลังจากที่จบเกมอดีตนายด่านฟูแลมและก็เบอร์มิงแฮมซิตี้เปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวบอกแล้วว่าความรู้สึกนั้นมันยากที่จะบรรยายสำหรับบางคนก็แค่เกมธรรมดาเท่านั้นเกมเกมหนึ่งแต่สำหรับผมแล้วมันไม่ใช่แค่เกมแชมเปี้ยนลีกแต่เป็นเกมนัดชิงชนะเลิศอาเซียนครับอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ โดยเกมที่เราเคยพิสูจน์ตนเองมาแล้วแต่ครั้งนี้เราต้องทำให้มั่นใจนะว่าไม่มีข้อกังขาใดๆ3แต้มในแชมเปี้ยนลีกยังคงต้องไปอีกไกลแต่เราก็มีการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเราเองนั้นได้แสดงให้เห็นถึงหัวใจความมุ่งมั่นและก็ความปรารถนาที่จะกลับมาหลังจากที่เสียประตูขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่ติดตามชมจากทั่วโลกในครั้งนี้ตอนนี้เรามีความมุ่งมั่นที่จะไปกับเกมใหญ่อีกหนึ่งเกมในสัปดาห์นี้นิวเอเทริชได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์จะออกไปเยือนทรูแบงคอกในศึก BYD Sea Lion 6 ลีกวัน 2025 นัดที่ 5 วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน เวลา 19 นาฬิกาณ สนาม True BG Stadium ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play Sport 1 ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขาในครั้งนี้กันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 18 กันยายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ